สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Morning Thai Fight นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ โดยเรานะคะจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาสาระและบันเทิงต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube แล้วก็เว็บไซต์ของพวกเราค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เขาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในศิลปะการต่อสู้ และเขาก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยพัฒนากีฬาการต่อสู้แบบผสมผสาน ท่านผู้ชมครับ ขอนำเสนอบรูซลี บรูซลี ชื่อจริงหลี่จุนฟาน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีพศ สองสี่แปดสาม ที่เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แต่ครอบครัวเขาได้ย้ายกลับฮ่องกงตอนเขาอายุ สาม เดือน บรูซลีเริ่มเรียนศิลปะการต่อสู้โดยการเรียนไทชิจากพ่อของเขา ก่อนที่จะหันมาเรียนวิชาหยงชุนจากปรมาจารย์อิปมันตอนอายุ สิบหก ในช่วงนั้นลีได้กลายเป็นนักเรียนโดดเด่นของยิปมันเลย ตอนเขาอายุ สิบเก้า บรูซลีก็ได้กลับไปสหรัฐอเมริกา และเริ่มสอนหยงชุนให้กับคนพื้นเมืองที่นั่น ชุมชนจีนที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่พอใจที่ลีสอนศิลปะการต่อสู้ของจีนให้กับชาวต่างชาติ และยังบอกให้เขาเลิกทำแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ยอม ในขณะนั้นบรูซลีก็เริ่มคิดขึ้นได้ว่าเทคนิคของศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิม มันคับแคบเกินกว่าที่จะเอาไปใช้ในสถานการณ์ชีวิตจริง บรูซลีจึงได้พัฒนาระบบการต่อสู้ ซึ่งเป็นการรวมหยงชุนกับปรัชญาส่วนตัวที่เน้นการปฏิบัติจริง ความยืดหยุ่น ความเร็ว และประสิทธิภาพ เขาเริ่มฝึกซ้อมโดยการยกน้ำหนักวิ่งและยืดตัว และเขาได้ตั้งชื่อให้กับระบบการต่อสู้ใหม่ของเขาว่า Jeet Kune Do เขายังได้ให้กำเนิดกับปรัชญา Be water my friend หรือเป็นดั่งน้ำ เพราะน้ำสามารถแปรสภาพได้ ไม่ว่าเราจะเอามันใส่ภาชนะอะไรก็ตาม เหมือนกับสถานการณ์ในชีวิตจริงที่เปลี่ยนได้ทุกเมื่อ ปรัชญาและเทคนิคของจีตคุนโดเลยมีอิทธิพลต่อกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสานในปัจจุบัน นอกจากศิลปะการต่อสู้ บรูซลีก็ยังแสดงภาพยนตร์โดยที่เขาได้สาธิตฝีมือการต่อสู้ของเขาอีกด้วย โดยมีเรื่อง Fist of Fury และ Enter the Dragon ที่เป็นผลงานเด่นของเขา ทั้งนี้การแสดงของเขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับดาราอย่างเฉินหลงและเจ็ตลีอีกด้วยบรูซลีเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพศ สองห้าหนึ่งหก ที่ฮ่องกงด้วยวัย สามสิบสอง ปี จากอาการสมองบวม ปิดตำนานของเจ้าพ่อแห่งศิลปะการต่อสู้ผสมผสานนะครับ
สาวๆกับเรื่องความสวยความงาม โดยเฉพาะเรื่องแฟชั่นเนี่ยก็เป็นของคู่กันไปทุกยุคทุกสมัยจริงไหมคะ แต่แฟชั่นบางอย่างเนี่ยมันก็อันตรายเกินสวยไปซะหน่อย ช่วงสาระในวันนี้นะคะ น้ำแดงก็เลยเอาเรื่องแฟชั่นสุดอันตราย สาม อย่างมาฝากทุกคนกันค่ะ หนึ่ง ค่ะ แฟชั่นกระโปรงสุ่มในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า สาวๆชนชั้นสูงในศตวรรษที่ สิบเก้า นิยมใส่กระโปรงสุ่มค่ะ โดยพวกเขาเนี่ยจะใส่โครงขนาดใหญ่ไว้ใต้กระโปรง ให้มันบานใหญ่ ตัวโครงเนี่ยจะทำมาจากขนม้า เส้นป่าน หรือว่าเหล็ก อันตรายยังไงน่ะหรอคะ ก็เพราะน้ำหนักกับขนาดอันใหญ่โตของมันนั่นแหละค่ะ เคยมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นที่โบสถ์ในเมืองซานดิเอโกประเทศชิลี เมื่อผ้าม่านในโบสถ์เกิดติดไฟขึ้นมา ผู้คนต่างพยายามหนีตาย ออกจากประตู แต่เจ้ากรรมด้วยความกว้างและก็ความใหญ่ของกระโปรงบานเนี่ยทำให้สาวๆทั้งหลายเนี่ยดันไปติดอยู่ที่ประตูออกไม่ได้ นอกจากนั้นมันยังทำให้ทางออกโดนปิดโดยสิ้นเชิงต่างหาก ทีนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรต่อไปก็ตายหมู่ไงคะ สอง แฟชั่นเท้าดอกบัวจากเมืองจีนค่ะ มาที่ประเทศจีนกันบ้างค่ะ แดนมังกรมีแฟชั่นหนึ่งที่อยู่มาอย่างยาวนานนับตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง ยาวมาจนถึงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เลยทีเดียว นั่นก็คือการรัดเท้าค่ะ ในยุคนั้นสตรีชาวจีนโดยเฉพาะชนชั้นสูงเนี่ยจะนิยมรัดเท้ากันตั้งแต่อายุ ห้า หรือ หก ขวบ โดยจะใช้วิธีค่อยๆหักนิ้วน้อยๆทั้ง สี่ นิ้ว แล้วงอย้อนกลับไปด้านหลัง จากนั้นก็เอาผ้ามาพันเอาไว้ บางสูตรก็มีการเอาเท้าไปแช่ปัสสาวะด้วยนะคะ ผ้าเนี่ยจะพันแน่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนได้เท้าเล็กตามที่ต้องการ เท้าที่สมบูรณ์แบบจะต้องยาวไม่เกิน เจ็ด เซนติเมตร รูปร่างงุ้มลงเหมือนดอกบัว แล้วก็มีกลิ่นหอม แต่ลองนึกภาพตามสิคะ ทุกย่างก้าวบนเท้าที่กระดูกหัก คงจะเหมือนเดินอยู่บนเข็มที่ทิ่มแทงไม่ไหวละค่ะ อย่างที่สาม ทรงผมฟองตาเก้จากราชสำนักฝรั่งเศสค่ะ แฟชั่นนี้เป็นที่นิยมอย่างสูงสุดในราชสำนักฝรั่งเศส ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด เป็นการเกล้าผมให้สูงไว้กลางศีรษะ มัดโบเล็กๆหลายๆอันด้านหน้า จากนั้นก็ประกบด้วยลูกไม้จีบ แล้วก็มัดมวยผมเป็นแผง สามสี่ ชั้น วนไล่ขึ้นไปเป็นยอด ยิ่งผมสูง ยิ่งแปลว่ารวยค่ะ สาวๆหลายๆคนอาจจะแสดงความสนใจ หรือแสดงการเฉลิมฉลองผ่านทรงผมพวกนี้ด้วย ซึ่งมันก็สวยดีอยู่หรอกค่ะ ถ้าไม่นับเรื่องติดไฟง่ายมาก เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแองเจลิกเดอฟองทาร์ชู้รักคนโปรดของกษัตริย์อังกฤษพระองค์หนึ่ง ที่ตายเพราะทรงผมของเธอ ดันไปโดนเทียนทำให้หัวของเธอติดไฟ ไฟไหม้นะคะ เห็นไหมคะว่าแฟชั่นบางอย่างเนี่ยก็อันตรายเกินสวยไปสักหน่อย ยังไงเวลาจะดูแฟชั่นอะไรก็ระวังความปลอดภัยของตัวเองไว้หน่อยก็ดีนะคะ
วันนี้นะคะเรามีสารคดีที่เกี่ยวข้องกับวงการกีฬาของรัสเซียมาฝากกันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่อื้อฉาวสุดๆ ในวงการกีฬาของรัสเซียเลย จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะกับเรื่องอิคารัส อิคารัสนะคะก็เป็นหนังสารคดีที่เจาะลึกถึงเรื่องการโดปยาในวงการกีฬาค่ะ จากไบรอันโฟเกลนะคะเป็นผู้กำกับชาวอเมริกันที่เขาเนี่ยมีงานอดิเรกเป็นการปั่นจักรยานด้วย โดยเรื่องนี้เนี่ยมันก็เริ่มจากความขี้สงสัยของเขานะคะ ที่ว่าถ้าเขาเนี่ยอยากจะหลบเลี่ยงระบบตรวจจับการโดปที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เขาจะทำได้ไหม และก็ถ้าเขาเนี่ยลองโดปแบบเต็มข้อเนี่ยเขาจะปั่นจักรยานเก่งขึ้นแค่ไหนค่ะ แต่การจะโดปให้ถูกวิธีเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะคะ เขาจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากเกรกอรี รอเชนคอฟนะคะที่เป็นถึงผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการโดปของประเทศรัสเซียค่ะ แต่รอเชนคอฟคนนี้เนี่ยกลับยินดีที่จะสอนให้เขาโดปในวิธีที่ไม่ถูกระบบตรวจจับด้วย เขามีเหตุผลอะไรถึงยอมช่วยนะคะ แล้วก็เรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยจะน่าติดตามแค่ไหน เราต้องไปชมกันต่อในเรื่องค่ะ โดยชื่อหนังนะคะก็มาจากตัวละครในเทพนิยายกรีกที่ชื่อว่าอิคารัสเขาเนี่ยได้สร้างปีกนกด้วยขี้ผึ้งจนบินได้สูงเกือบถึงดวงอาทิตย์ แต่ว่าปีกละลายจนตกลงมาตายก่อน ซึ่งอิคารัสในความหมายของสารคดีเรื่องนี้เนี่ยก็เปรียบถึงรัสเซียนะคะที่เขาต้องการจะเพิ่มสมรรถภาพของนักกีฬาให้เกินขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ค่ะ ซึ่งถ้าใครตามข่าวกีฬาเนี่ยคงจะเคยผ่านตานะคะว่าข่าวที่รัฐบาลรัสเซียเนี่ยให้การสนับสนุนให้นักกีฬาเพิ่มสมรรถภาพโดยใช้สารกระตุ้นเนี่ยดังมากๆจนทำให้รัสเซียถูกแบนไม่ให้เข้าร่วมโอลิมปิกฤดูหนาวที่เกาหลีใต้ในช่วงต้นปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียว สารคดีนะคะก็สะท้อนถึงความเพิกเฉยของคณะกรรมการโอลิมปิกด้วยนะคะที่ทราบเรื่องการโดปของรัสเซียอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่รีบหาบทลงโทษค่ะ และตัวเรื่องนะคะเขามีการใช้เทคนิคที่ทำให้เราเห็นภาพกระบวนการนี้ได้ชัดเจนมาก โดยเราเนี่ยก็จะได้เห็นภาพของหนึ่งในแลบที่ปลอดภัยที่สุดในโลกด้วยค่ะ ส่วนความพลิกผันเนี่ยระหว่างช่วงแรกกับครึ่งหลังเนี่ยก็ทำให้เรื่องนี้เป็นสารคดีที่สนุกและตื่นเต้น มีอะไรให้ลุ้นตลอดเวลาค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คอกีฬาและก็นักปั่นจักรยานเนี่ยต้องดูเลยนะคะสำหรับคราวหน้าจะมีอะไรมาให้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะกับรายการ Good Morning Thai Fight ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงเช้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ